Leader ที่ดีจะต้องเป็นครูให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับเนาะผมเชื่อว่าแน่นอนคุณท่านผู้ชมรายการแล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยกว่าที่เราจะมาเป็นหัวหน้างานที่ดีได้เราก็คงถูกสอนโดยหัวหน้างานหลายๆคนนะครับสอนเรานะครับทั้งวิธีคิดนะตอนเด็กๆเราอาจจะ maturity อาจจะยังไม่ดีมีแต่แรงแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงอะไรเงี้ยครับนะแต่ก็มี หัวหน้างานหลายคนที่เป็นพี่เลี้ยงให้เราจนเราถูกขัดเกลานะครับเนาะจนเราดีขึ้นนะครับเนาะผมว่ามันก็เราคงรู้สึกดีกับคนคนนั้นนะครับแล้ววันนี้เราได้เป็นคนคนนั้นที่ได้มีโอกาสได้ขัดเกลานะครับความคิดแล้วก็ทักษะให้กับผู้อื่นเนี่ยมันก็เป็นความสุขที่ผมว่าเงินซื้อไม่ได้นะครับก็ ซึ่งเห็นด้วยว่าก็จะเป็นบทบาทที่เรียกว่า leader as coach นะครับก็คือเป็น leader แล้วก็เป็นโค้ชด้วยเป็นครูคอยสอนด้วยนะครับนะซึ่ง บังเอิญทั้ง3คนเราก็เป็นเทรนเนอร์ด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นทักษะที่สำคัญนะครับ ในประเด็นนี้มีท่านไหนอยากเสริมไหมครับในประเด็น leader as coach ครับ
มาจะเสริมก็ได้นะครับ ผมว่าผมมีความเชื่อว่าถ้า หลาย ๆ บริษัทนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยากจะโปรโมทคนใน หมายถึงว่าพัฒนาคนในแล้วก็ดันคนในขึ้นเป็นหัวหน้า
ครับ
สิ่งที่บริษัทเขาทำอย่างนี้เพราะว่าเขาเห็นว่าเราเคยทำอะไรสำเร็จถูกไหมครับทำสำเร็จมีผลงานในอดีตแหละนั้นการที่เขาให้เราขึ้นเป็นหัวหน้า เพราะว่าเขาคงอยากให้เราโคลนความสำเร็จที่เราเคยทำไปสู่กับคนอื่น ๆ ให้สำเร็จเหมือนตัวเราอะครับนั้นก็เลยเห็นด้วยครับว่า พอเรามีหน้าที่ต้องโคลนคนอื่นให้สำเร็จเหมือนเราเนี่ยไอ้ทักษะเรื่องการเป็นครู การสอนงาน การเป็นโค้ชเนี่ยมันเลยต้องติดตัวแน่ๆ แล้วมันจำเป็นต้องใช้แน่ๆ อันนี้เห็นด้วยอาจารย์บีเห็นด้วยครับ